เอ้ยช่างช่าง นี่อะไรของช่างเนี่ย มันมีด้วยเหรอช่างอันนี้ช่างซื้อจากร้านไหนเนี่ยช่างเนี่ยทำไมมีสองด้านอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นนะช่าง
นี่เลยครับ มีดปอกซ้ายปอกขวานะครับอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ
มันปอกยังไงช่างอยากดูช่างช่างทำให้ดูหน่อยได้ไหมช่าง
คือต้องบอกก่อนนะครับมีดของเรานะครับ ที่ทำขึ้นนะครับทำออกแบบมาเพื่อหน้างานโดยเฉพาะนะครับ คือช่างกลึงเขาก็ถ้าเจองานแบบไหนเขาก็ทำมีดแบบนั้นนะครับนี่เลยครับของผม
อ๋อ อยากดูอะช่างเดี๋ยวช่างช่างคลึงให้ดูหน่อยได้ไหมช่าง
เอาปอกผิวก่อนนะครับ
อ่า อ๋อ ถ้าจะใช้อีกฝั่งก็
อันนี้เป็นปอกซ้ายนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว อีกเล่มหนึ่งปอกขวานะครับ
โอเคครับช่าง
นี่นะครับผิวก็ประมาณนี้นะครับ
ได้อยู่ช่างสวยสวยครับ
ฮอวิปนะครับ
แล้วอีกฝั่งอะช่างช่างใช้ยังไงเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอะ
ก็กลับด้านนะครับนี่เลยครับ
กลับด้านอะ
กลับแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ คือที่ผมทำแบบนี้นะครับมันประหยัดด้ามมีดด้วยนะครับ แบบนี้ก็ปอกได้นะครับ ปอกผิวได้เหมือนกันนะครับ ผิวก็เอาเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลยช่าง
หนึ่งเล่มได้สอง
ได้สองอย่างเลยนะช่าง
ใช่สองกวางนะครับ
สะดวกใช่ไหมช่างใช้งานสะดวกประหยัด
คือ การทำมีดมันมีหลายวิธีนะครับ ช่างรุ่นเก่าเขาก็มีวิธีกันเยอะนะครับ นี่เลยครับของผมแบบนี้นะครับ
ขอดูใกล้ๆหน่อยช่าง
เอาไปตำตามกันได้นะครับถ้าของไกลตรงกับหน้างานของไกลนะครับตำตามได้เลยนะครับวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นตรงนี้นะครับเป็นตรงอื่นก็ได้นะครับ
ช่าง
นี่เลยครับ
โอเคครับช่างขอบคุณมากครับช่างโอเคครับผม ขอบคุณครับ